สวัสดีครับช่างเจสายไหมครับวันนี้มาล้างแอร์เซ็นทรัล 18000 BTU สภาพดูเหมือนจะไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ แต่มีอาการตันน้ำหยด ดูฮะ อาการอย่างนี้ต้องถอดหรือล้างแบบแขวนคอยเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนกัน นี่ สิ่งสกปรกที่โดนน้ำยากัดลงมา คือน้ำที่หยดทุกวัน ลูกค้าลองเอาไว้ นี่ครับ ชิ้นส่วน ที่ทำการถอดรื้อออกมา เพื่อทำความสะอาด นะครับ น้ำหยดเรื้อรังแก้ปัญหาได้โดยการรื้อล้างแขวนคอยเท่านั้นถึงจะ สะอาดนะครับ ไม่งั้นแก้ยังไงก็ไม่จบ นี่ ครับ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อพวกนี้ทั้งหมด นะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ